ดูครับจะถอยขึ้นข้างบนได้ไหม โอ้ โห เดินหน้าไหมเดินหน้าไหม โอ้ยกเลยเหรอ นี่เป็นงานปากบ่อครับ ใช้10 ล้อทอยเลย อีก โอ้ สะใจมาก <laughs> นี่ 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 รู้จังหวะได้ดีมากเลยครับ โอ้ ใช้แมคโคร120ตักดินใส่10 ล้อครับ โอ้โห แล้ววิ่งงานปากบ่อซะด้วย โอ้โห แน่นอนจริงๆเลยครับ ทีมงานนี้ มาร์คที120นะครับคันนี้นะครับตักดินใส่10 ล้อครับ ตักแบบว่าไม่ได้ลงไปขี้ได้ไปเยี่ยวเลยนะ คนขับนี่เหนื่อยแน่นอนเลยครับ <laughs> คนขับนี่เหนื่อยเลยครับ ถ้าแมคโครไม่แน่จริงนี่ผมว่าไปไม่รอดแล้วเนี่ย ตักปากบ่อ ใส่รถ10 ล้อดำของ2 คันนะครับ ดูอ่ะยกมันต้องยกสูงมากเลยอ่ะ มันไม่เหมือนยกใส่6 ล้อนะ ดูอ่ะกว่าจะได้รถหนึ่งโอ้ใช้เวลานานนะเนี่ย ใช้เวลานานมากเลยครับ มาดูรถไถหน้างานเป็นรุ่นไหนกัน โอ้ยรถไถก็ รุ่นเล็กครับ L36 นี่ โอเค นู่นคนขับไปนู่นเฉยเลยไปไหนนะ คนขับ10 ล้อ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ